สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็จะมาแกะกล่องรีวิวนะคะ เครื่องผสมแป้งหรือว่า Dough Mixer ยี่ห้อ BEAR ค่ะ ซึ่งเครื่องผสมแป้งเครื่องนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น เอช เอ็ม เจ เอ สองศูนย์ อี หนึ่ง นะคะ ผสมแป้งได้ครั้งละ สอง ลิตรนะคะ แล้วก็ขนาดเนี่ยจะตัวเล็กมากๆเลยก็คือใช้พื้นที่ใช้สอยน้อย ซึ่งความกว้างของเครื่องเนี่ยค่ะก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสี่ เซนติเมตร ความสูงของเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสอง เซนติเมตรเท่านั้นนะคะ ประหยัดพื้นที่ใช้สอยนะคะ แล้วก็ การที่ยุ้ยซื้อเครื่องนี้มาเนี่ยก็มองเห็นว่าเวลาเราทำงานแป้งอย่างเช่น งานขนมปังเนี่ยเราจะต้องใช้เวลานวดนานมาก ก็เลยอยากจะได้เครื่องทุ่นแรงนะคะ แล้วก็ ไม่คือเครื่องไม่ใหญ่มาก เพราะว่าตัวยุ้ยเองยุ้ยก็ทำทานกันในครอบครัวนะคะ ไม่ได้แบบว่าเน้นทำเป็นอุตสาหกรรม ก็เลยมองเครื่องที่แบบมันกระทัดรัดนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ พอแกะมาแล้วเนี่ยเราก็จะเจอคู่มือการใช้ซึ่งก็เป็นภาษาจีนนะคะ แล้วก็ตัว คู่มือการใช้เนี่ย พอน่าจะพอเดาได้นะคะ เพราะว่ามันมี ปุ่มการใช้งานอยู่แค่ไม่กี่ปุ่มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะคู่มือการใช้งานที่เขาแถมมาให้ในด้านในค่ะ ก็จะมีรายละเอียดบอกนะคะว่าจุดไหนไว้ทำอะไรนะคะ คือฟังก์ชันเครื่องมันแบบมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนอะยุ้ยเลยมองว่าแบบเฮ้ยเราซื้อมาเนี่ยถึงตัวหนังสือจะเป็นภาษาจีนเราก็สามารถกดได้อะค่ะ แบบกดกดฟังก์ชันใช้งานได้ไม่มีอะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานของเครื่องผสมแป้ง ยี่ห้อแบร์ที่ยุ้ยซื้อมาค่ะ คำอธิบายในคู่มือนะคะ พอเปิดเข้ามาแล้วเนี่ยจะมองว่าคู่มือเนี่ยเขาทำมา ค่อนข้างที่จะใช้ง่ายเลย เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะอธิบายเป็นรูปภาพนะคะ ถึงเราจะอ่านภาษาจีนไม่ออก เราก็อาจจะใช้ translator นะคะ มาแปลได้หรือว่าสามารถเดาจากรูปภาพได้นะคะ ซึ่งเขาใช้รูปค่อนข้างเยอะเลย ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ สำหรับคู่มือการใช้งานที่เขาอธิบายนะคะ ค่ะ จบจากคู่มือนะคะ เราก็มาดูตัวอุปกรณ์ต่างๆที่เขาให้มากับเครื่องนะคะ อันแรกก็จะเป็นตัวใบใบพัดที่ใช้นวดนะคะ หรือว่าใบพายที่ใช้นวดแป้ง ส่วนปลั๊กเนี่ยก็สามารถเสียบ กับปลั๊กบ้านเราได้เลยนะคะ ตัวสินค้าก็แพ็คมาอย่างดีนะคะ อยู่ในโฟมนะคะ อย่างหนาเลยกันกระแทก พอเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะเจอเครื่องผสมแป้งนะคะ ยกออกมาแล้วเราก็เปิดมาดูหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง มีพลาสติกนะคะหุ้มมาหนึ่งชั้นนะคะ แล้วก็ตัว ตัว ตัวโถผสมนะคะ เป็นแก้วนะคะ ไม่ใช่พลาสติกค่ะ ส่วนฟังก์ชันใช้งานอันนี้ก็จะเป็น เอ่อ มี สิบ ยี่สิบ สี่สิบ นะคะ จะเป็นเวลาที่เราจะเลือกใช้ในการนวดแป้ง แล้วก็ปุ่มปิดเปิด ด้านบนเนี่ยจะมีที่เปิดสามารถใส่เนย ใส่น้ำ ใส่อะไรเติมไปได้ระหว่างผสมนะคะ ฝาก็ปิดเปิดได้นะคะ ค่ะ เปิดฝามาดูภายในกันค่ะ เนื่องจากยุ้ยใช้มือหนึ่งถือกล้องนะคะ แล้วก็มือหนึ่งรีวิว ก็เลยทำให้ดูเหมือนเปิดยากนิดนึงค่ะ ข้างในเขาก็จะมีถ้วยตวงนะคะ มาให้เป็นพลาสติกนะคะ หนึ่งถ้วยด้วย ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ มีช้อนตวงนะคะ ตักได้สองด้าน ด้านหนึ่งใหญ่ ด้านหนึ่งเล็ก แล้วก็มีถ้วยตวงให้ด้วย มีบอกปริมาตรนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็นที่ใส่ตัวใบพายนวดนะคะ แล้วก็เอาลองเอาใบพายนวดมาใส่ดูนะคะ ก็ใส่ไปให้ตรงล็อก แบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆ ค่ะ ก็เซตอัพเครื่องมือนะคะ เรียบร้อย ค่ะ ส่วนปุ่มการใช้งานนะคะ ที่บอกไปเมื่อสักครู่ก็จะมีระยะเวลาให้ตั้งนะคะ สำหรับการนวดแป้งคือ สิบ นาที ยี่สิบ นาที แล้วก็ สี่สิบ นาทีค่ะ แล้วก็เป็นปุ่ม มีปุ่มอยู่แค่ สาม ปุ่มเท่านั้นนะคะ ค่ะตัวโถนะคะก็จะทำมาจากแก้วนะคะ ด้านล่างก็จะมีตัวยึดเป็นฟันเฟืองที่ยึดระหว่างตัวฐานกับตัวโถนะคะ ค่ะก็จบคร่าวๆสำหรับการรีวิวเครื่องนวดแป้งหรือเครื่องผสมแป้ง Dough Mixer นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้ายุ้ยก็จะใช้เครื่องค่ะมาทำเมนูขนมให้เพื่อนๆดูกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย